ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวนะครับ พร้อม ดี ไอ วาย ไปด้วยเลย อ่า โอเค ก็วันนี้เนื่องจาก Nissan March ภรรยานะครับ เขาบ่นว่าไฟหน้ามันไม่ค่อยสว่างนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยสว่างจริงแหละผมไป search ข้อมูลตามขับนะครับ เขาก็บอกอยู่ว่า Nissan March นี่ข้อเสียอีกหนึ่งอย่างคือไฟมันไม่ค่อยสว่างนะครับ ผมก็เลยไปถามคนในกลุ่มนะครับ ว่ามีหลอดไฟไหนที่พอเชื่อถือได้ราคาไม่แพงนะครับ แบรนด์น่าเชื่อถือนะ เขาก็แนะนำมานี่ครับ Narva เยอรมันนี่เขาบอกว่าเป็นเกรดใกล้เคียงกับ Philips นะครับ Philips นี่ก็นะ ตามชื่อชั้นเขาเนี่ยนี่ครับ ว่าเป็นของดีอ่ะ อันนี้แต่ว่าเราเน้นประหยัดหน่อยครับ เราก็ถูกลงนิดนึง ดีกว่าไปซื้อหลอดจีนนะครับนี่เขาจะบอกว่าเป็นไฟขาวนะครับ Lifetime ก็ standard ปะ LED อ่าออกขาวปะไม่ฟ้าปะเออ ไม่รู้ดิ เนี่ยเขาเขียนมางี้ เป็น สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ เป็นขั้ว เอช สี่ ซึ่งเป็นขั้วของ Nissan March นะครับ นี่นี่แพ็กเกจเข้ามาอย่างนี้ ร้านเขาจะให้มาอย่างนี้นะครับ นี่หลอดไฟหรี่ซ้ายขวานะครับ ก็เป็น LED ห้า วัตต์นะครับ ของ Philips ตัวหลอดมันเองเนี่ยจะเป็นตัว LED นะครับ LED LED หกพันห้าร้อย เค นะครับ อุณหภูมิอุณหภูมิแสงนะครับ แล้วก็กำลังแสงเนี่ย พูดกันบ้านๆก็ ยี่สิบสี่ วัตต์นะครับ หลอด ยี่สิบสี่ วัตต์ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูแพ็กเกจข้างในกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่มารีวิวในรถเลยแล้วกัน เพราะเดี๋ยวเขาจะใส่เลยนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างตอนกลางคืนจะได้ถ่ายให้ดูเลยว่ากลางคืนมันแตกต่างแค่ไหนนะครับ หลอดเดิมหลอดใหม่ มันก็จะมีขั้ว เอช สี่ นะครับ ขั้ว เอช สี่ นะครับ ไว้ใช้กับเบ้าเดิม โอ้ยแพ็กเกจเขาดูดีนะ ดูดีดูดี เนี่ยดูแน่นหนาใช่ไหม นะแล้วก็มีคู่มือ การใส่นะครับ ว่าต้องใส่ยังไงทำยังไงนะครับ สิ่งไหนควรทำไม่ควรทำมาดูตัวหลอดกัน นี่นะครับ เนี่ยพัดลมนี่นี่เป็นพัดลมเลยนะ พัดลมระบายอากาศเลยนะเนี่ย เนี่ย นะครับ เสร็จแล้วตัวหลอดก็จะหน้าตาประมาณเนี่ยหลอดมันจะอยู่ในเนี่ย ชั้นกระดาษกันกระแทกนะครับ นี่นี่หลอด ดูงานดูงานดูงานของเขาครับ โอ้งานเนี้ยบนะเนี่ยเนี้ยบนะเนี่ยปั๊มโลโก้ชัดเจน ตัว มี label มีตัวหนังสืออะไรชัดเจนสวยงามนะครับ ดูงานดีมากนะครับน็อตก็เป็นน็อตแฉกนะครับน็อตดาวน็อตดาวผมเรียกน็อตดาวอะนะครับแปดเหลี่ยมดาว ผมไม่รู้จะเรียกอะไรเขาเรียกอะไรอันเลนเหรอนี่นะครับสองอันนี้เป็นไม่มี driver relay แฮะแล้วผมเห็นจีหลายๆตัวเขาจะมีกล่อง driver relay กล่องหนึ่งอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ช่วยอะไรนะ แต่นี่ไม่มีนะครับ เป็นปลั๊กมาเลยนะครับ เป็นปลั๊กสำเร็จมาเลย ไม่มีกล่องรีเลย์นะครับ แค่นี้ อ่า ลืมพูดเรื่องราคา ตัวนี้ผมได้มาราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แถม LED นะครับ แล้วก็ค่าส่ง ห้าสิบ บาท ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นของมีแบรนด์จริงๆจังๆ มีรับประกัน หก เดือนนะครับ ตัวนี้รับประกัน หก เดือนของร้านเลยนะครับ เขารับประกัน หก เดือน ก็โอเคนะครับ ดูงานประกอบดูแล้วนะผมถือว่าโอเคเลยนะอ๋อดูดีดูดี เทียบกับหลอดไส้ ถ้าเราไปซื้อหลอดไส้ที่มันอัปเกรดก็เจ็ดแปดร้อยแล้วนะครับ มาลอง LED สักตัวดูเนี่ยครับ ก็ไม่แพงนะพันหนึ่งร้อยบาทแลกกับ ไฟหน้าสว่างปลอดภัยกว่าเดิมเนี่ยมันก็คุ้มค่านะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะติดตั้งเสร็จแล้วแสงไฟนะครับ เก่าใหม่เทียบกันเนี่ยประมาณไหนยังไงนะครับ ส่วนการดึงออกดึงเข้ามันไม่ยากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนะครับ โอเคมาเรื่องของการถอดนะครับ เราจะเจอนี่นะครับ ยางกันฝุ่นอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ขั้วหลอด นี่นะครับ นี่คือสำหรับถอดนะ แล้วก็มีตัวถอดตรงนี้ด้วยไฟหรี่ด้านล่างนะครับตอนนี้มันต้องถอดก็เนี่ย พักกับยางกันฝุ่น จะออกยากนิดนึง เอาก่อน คือมันค่อนข้างบีบยากนะเนี่ย มันต้องบีบเนี่ยครับมันจะมีเดือยสองอันเนี่ยเดือยเดือยไม่รู้เห็นไหมในกล้องนะเนี่ยเดือยตัวนี้ เนี่ยได้เลือดเลยโอ้แกะบาดมือแกะมีเรื่องให้บาดมือแล้วก็ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันต้องผลักเข้าอย่างนี้นะใช้แรงเยอะมาก บีบเข้าเพื่อให้มันหลุดออกนะครับแล้วคลายได้ เนี่ย ได้เลือดเลยผมอะ เนี่ยเออต้องกดสองข้างเลยคุณถึงจะออกได้เนี่ยเนี่ย จะเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหม ฐานมันอ่ะ เนี่ย กลวยยางฐาน มันจะงัดอยู่ปีกสองอันเนี่ยโอ้ยากนะยากยาก ยากเอาเรื่องยากเอาเรื่อง เอาออกเหนื่อยอ่ะ บอกเลยว่าเอาออกเหนื่อย อืม ออกได้แหละ เฮ้ยที่จริงกลวยดึงออกนี้ก็ได้นะ เนี่ยดึงกลวยออกได้นะมันฟิตเฉยๆ โอเคก็จะได้หลอดมาหน้าตาแบบนี้นะครับนี่หลอดเดิมนี่หลอดเดิมนะครับ เอาพักไว้ก่อนหลอดเดิม เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาหลอดใหม่มา คู่ในคู่มือเนี่ยเขาจะบอกไว้นะครับเนี่ย เขาจะบอกไว้อยู่นะ ว่า ให้เอาตรงเนี้ยตรงตรงที่เป็นเหล็กนี่ครับเนี่ยตรงเนี้ย คว่ำลง นะครับ เพราะฉะนั้นหลอดจะต้องเป็นอยู่ท่านี้ ที่ผมเข้าใจนะหลอดต้องอยู่ท่านี้ นะครับ เสร็จแล้ว ไอ้เจ้ายางกันฝุ่นเนี่ยเนี่ยตัวปัญหาเลยเนี่ย ผมจะใส่มันยังไง มันถึงจะได้ เออผมต้องใส่มันยังไงวะ เนี่ยดูสิ มันฟิตกว่ากันอ่ะ นี่ก็ไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ได้ เออเฮ้ย ใส่ยังไงวะ งงเลย อึ๊บ อึ๊บ ครับหลังจากทุลักทุเลในการใส่หลอดไฟไปข้างนึงนะครับ ก็ตอนนี้ ใส่แล้วข้างนึงนะเดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่างของไฟก่อนนะก่อนจะใส่หลอดที่สองเห็นไหมแสงขาว แล้วก็แสงสีส้มนะครับเห็นไหม ต่างกันชัดเจนนะครับ ดูหลอดไฟข้างนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ข้างนี้เปลี่ยนแล้วทั้ง ตัดหมอกเอ้ยทั้งไฟหรี่แล้วก็ไฟทั่วไปนะครับ ซึ่งเส้น cut off ที่เขาชอบเรียกกัน ก็ถือว่าอยู่ในแนวใกล้เคียงกันครับเห็นไหม เนี่ยจุดสว่างสุดอะ โอเคนะครับอยู่ในแนวใกล้เคียงกันเดี๋ยวเราใส่สองหลอดเสร็จเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ โอเคครับนี่จะเป็นการทดลองนะครับ หลอดไฟเดิม Nissan March ติดรถนะครับ นี่คือไฟหรี่ครับ นี่เลยเห็นไหมจากหน้าปัดไฟหรี่ นะครับโหนี่ จางมาก ไฟหน้าเห็นไหมครับสังเกตดีๆนะครับไฟหน้า cut off อยู่แถวแถวประมาณ นี่พอดีเลยเห็นไหม มือจับนะครับมือจับกันสาดขึ้น เดี๋ยวพอเราเปลี่ยนไฟ LED ตัวใหม่ที่ผมซื้อมาที่ราคา พัน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตัวนาว่าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละที่เขาบอกว่าเป็นไส้ในฟิลิปแต่ตีคนละแบรนด์นะครับ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วเราจะมาดูครับตอนนี้แสงในกล้องเนี่ย เนื่องจากกล้องมันก็ไม่ได้ตั้งละเอียดมากเนาะมันเป็นกล้องมือถือเนาะ ก็เป็นแสงออกสีส้มนะครับเพราะมันเป็นหลอดไส้ปกตินะครับที่ ไอ เอส โอ สามพัน speed หนึ่งร้อยแปดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไส้แล้วเรามาดูกันนะครับว่า มุมของกล้องนะครับมุมของ อ ตัว cut off เนี่ยมันดีขึ้นไหมแล้วความสว่าง ดีขึ้นกว่าเดิมแค่ไหนนะครับดูดีๆนะ อ่าให้ดูอีกรอบนี่นะครับ ซ้ายขวาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วมาดูกันนะครับ โอเคครับนี่ผมพยายามตั้งให้มันใกล้เคียงที่สุดแล้วนะ ก็ได้เป็น ไอ เอส โอ สามพัน นะครับ speed หนึ่งร้อยยี่สิบจากเมื่อวาน speed หนึ่งร้อยนะครับ แต่ก็ดูแสงก็น่าจะพอเข้าใจเนาะนี่เห็นไหมหน้าปัดนี่นะครับ เห็นไหมสว่างขึ้นส่วน ตัว guideline cut off ก็ยังใกล้เคียงเดิมนะครับก็คือใกล้เคียงตรงมือจับเห็นไหมครับ ส่วนที่สว่างที่สุดก็ยังใกล้เคียงตรงมือจับนะครับ นี่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะเห็นไหมครับ ได้เหมือนกันนะครับทั้งซ้ายและขวา ก็สว่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับเคลียร์กว่าสว่างกว่าแน่นอนเลยนะครับกับหลอดไฟเดิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะสำหรับเงิน หนึ่งพัน สองร้อย บาทอ่ะตีเป็น หนึ่งพันสองร้อย และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็เอามาเปลี่ยนเองติดเองนะครับ ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับสำหรับคุณพ่อบ้านนะครับ ที่พอมี skill ด้านช่างนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับอาจทุลักทุเลหน่อยแต่ก็เปลี่ยนได้แน่นอนครับ จับจังหวะให้ดีนะครับ อย่างที่ผมบอก ตัวหลอดใหญ่มีเขี้ยวนะครับ บีบซ้ายขวานะครับ ตัวหลอดเล็กนะครับ หันหน้าออกไปหน้ารถเนี่ย เกลียวจะบิดคลายออกด้านซ้ายหมดนะครับ ทั้งด้านไฟหน้าซ้ายและไฟหน้าขวานะครับ จะออกด้านซ้ายหมดนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ออกซ้ายหมดนะครับ ถ้าเราหันหน้าไปหน้ารถ เพราะนั้นก็ลองพยายามทำดูนะครับ ไม่ยากเกินไปครับ ซื้อมาทำเองได้ แล้วก็เคลียร์กว่า ใสกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่าแน่นอนครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย